yaki mesi a alaunin gana Hãy subscribe cho kênh Ghiền Để không bỏ ညနေလေးလေးပိတ်နော်ဒီလောက်ပဲပြောတော့မယ်အလုတ်မအားဘူးအလုပ်တွေမှာနော်ဒီနေ့လေးလေးပိတ်နော် အလုံးမနော်ကျွန်တော်လုံးအောင်နော်လုံးမြားနေတယ်အလုံးမြားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီမနေ့ကျွန်တော်မေးစစ်ပြီးမရအောင်နော်ကျွန်တော်တတိပြန်ပေးဖို့ဒီမနေ့ကိုကျွန်တော်လုံးမအားလို့အခုတည်းလုံးမအားဘူးတတိရအနာမရှိနေတယ်အဲ့တော့ကြောင့်နည်းနည်း4ပြိမ့်နော်၃ပြန်လာမယ်၃ပြန်စင်းမယ်38တပောက်တွေထု3တိတပောက်တွေထုနော်ကြက်ဒီလောက်ပဲဒီလောက်ပဲအားလုံး โยมสินูยติติกาเป่งติกาเป่งน่ะตัวมาเนาะ34สุดล่าครับ34เส้นล่าไว้ปวยปี้ไว้ปอด35แล้วเป็ดแต่ปวย35แล้ว35 34สุดปวยเป็ดเลยเนาะตัว3เนี่ยนี่3ต่งญาเปลี่ยนซิงฮว้าดา34เนี่ยนี่3ต่งญาเปลี่ยนซิงฮว้าดา34နဲ့35สุดปวยเป็ด ငါ vezes, း नौ ပိတ်က no? ိုသုံးး नौ ပိတ်ထုတ်ချသွားတယ်တူလားငါး नौ ပိတ်ပေးထားတာငါးပိတ်ငါးပွားဝသုံးးနဲ့ထုတ်ခဲ့ပါငါးပွားဝငါးပွားဝသုံးးနဲ့သူထုတ်ခဲ့ပါတူလားသုံးးနဲ့ထုတ်ခဲ့ပါတယ်ငါးပွားဝသုံးးလာမဲပတ်တွတ်အပိုင်ခွေနော်လာမဲပတ်တွတ်အပိုင်ခွေကငါလီစီ ขวนะเนาะอะมาคานปดตเนาะีนนี่ตัวปตมห่หเนะลาแมาป่ปัตนะงาลซีนอไคุยเนาะลมีตีนะน,นะน,น,น,นี่ตจเจอตวทูดนะเน,เนาะไ,รรไม่เจอาแล้วอย่าทำสีเยีมเลยเยี่เลยเนี่ยต้ตยิดยิดตโจรนจรูจรร้ก่าไง ก็โจรูกออ่อน <Okay. S 2> เนี่ยหลายโจรูหมดแล้วแล้วก็เนี่ยเดย์ใส่ไปแล้วก็ยับใสย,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 ยับใสมาคุยยับใส,าบสามาขอบคุณมากเลยนะสุดยอด,ดอคุยยับใสามาเหลือเศษปะเหลือเศนี่เศนี่ต่อตับเอ่อที่แปะแผงก็ตักครึ่งหนึ่งไนงะ ต่ขึ้นหนึ่งล้วก็ขั้นหน้าก็ไปต่อขึ้นหนึ่งใช่ใช่ชบวบาที่เรอวัดตัวยาวไงยาวาที่ไม่ไม่ถึงไม่ไม่ถึงคางวัตะาออนนิดหนึ่งไม่ถึงคางตะาออนนิดหนึ่งถอยยาวไปนิดหนึ่งวัวต่าอ,อ่อนเหมือนมันจะพอดีมากเลยนะน่าจะพอดีนะมผมคำนวณไปแล้วที่ที่ตรงกลางเอาปูเกาะไวางกอะเลยที่ที่กลางอะกลางก็วางเกาอแล้วก็ขั้ข้างว่วแทนที่หลังที่หลังไฟใส่ไป หลังฝ่านสายสายสีแล้วก็แล้วก็ข้างๆก็วัดใช่ใช่ <จร S 1> ใช่ถูกถูกถูกก็คือเนี้ยแหละก็คือต้องยิงยาวก่อนเนียแล้วเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆปั้นไปแล้วเดี๋ยวมาจำ็จแลรวก็ดูภาพรวมก็ถ้าได้ก็สกไม่มีอะไรขอบคุณมากนะนะร้อนห่อแดดแรง ต้องใหม่ก็ทำได้ไม่ใช่อยู่กับเดลอก็อยู่กับเดลอลใช่ปะไม่รอแล้วเพราะอะไรรอขึ้นมาก็เนี่ยของก็อยู่ปกติแล้วออทีนึงเข้ามาทีนึงออทีนึงเข้ามาทีนึงก็ไม่ไหวอยู่ไม่ไหวมีอะไรกันแดดนี้นไม่มีครับเ่ไม่ต้องกันดแดด